สวัสดีนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการเอา Curtain Wall ไป embed ลงไปบนผนังนะครับ อย่างเช่นกรณีตัวอย่างจะสังเกตเห็นว่าผมมี Curtain Wall ซึ่งสอดอยู่กับผนังธรรมดา แน่นอนทำทำผนัง Curtain Wall อย่างเดียว Wall ธรรมดาอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร แต่ถ้าเราต้องการทำให้มันมาเป็นสอดรับกันอย่างเงี้ยเราจะมีขั้นตอนยังไงได้บ้างนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูจากผนังตรงก่อนนะครับ แต่ละอันก็จะมีข้อจำกัดต่างกันไปนะครับเริ่มต้นนะครับ ผมจะลบพวกนี้ทิ้งก่อน เสร็จแล้วจะลองเขียนผนังธรรมดาขึ้นมาอันนะครับ ผนังนะครับ ผมเขียน wall ธรรมดาที่เป็นผมเอาคอนกรีตธรรมดาแล้วกัน เริ่มต้นผมจะเขียนเป็นผนังตรงธรรมดาก่อนนะครับ ถ้าดูใน ทรี ดี ไม่มีอะไรนะครับ ทีนี้สมมติว่าผมต้องการผนังที่มี Curtain Wall ซ้อนลงไปนะครับ ผมจะเขียน Curtain Wall ซ้อนลงไปตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราดูที่ Curtain Wall นิดหนึ่ง ผมเปลี่ยนเป็น Curtain Wall ผมใช้ง่ายๆ คือเป็น Storefront ธรรมดานะครับ ใน Storefront ธรรมดาเนี่ย ถ้าผมลอง edit type มันดูนิดหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าใน Family เขาเนี่ยจะมีการเขียนตรงนี้นะครับว่า automatically embed นะครับ ซึ่งติ๊กอยู่ หมายความว่าถ้ามันไปซ้อนกับผนังอื่นนะครับ ก็ให้มันผนึกตัวเองลงไปเลยนะครับผมจะลองทำให้ดู ถ้าไม่ติ๊กอ่ะมันจะเขียนแล้วมันจะไป overlap กันนะครับ แล้วมันจะฟ้องนะครับโอเคก่อน ผมจะลองเขียนนี้ สมมติผมต้องการให้ครึ่งนี้ประมาณครึ่งหนึ่งกลายเป็นผนัง Curtain Wall นะครับ ผมก็เลือกผนัง Curtain Wall นะครับ คลิกลงไป วางไปประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเราดูใน ทรี ดี ตอนแรกก็หมายความว่ามันวางนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าผนังนั้นเนี่ยตัวผนังจริงมันยังคง cover ไปเต็มนี่นะครับ ทีนี้วิธีการทำยังไง วิธีการก็คือผมจะ edit profile ของ Curtain Wall ตัวนี้ให้มันเล็กลงนะครับ วิธีการคือ edit profile แต่เวลามันเป็น edit profile เนี่ยข้อดีก็คือมันทำเอียงก็ได้นะครับ มันทำเอียงก็ได้ ผมจะลองทำให้ดูนิดหนึ่ง ผมจะขยับตัวนี้สูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับมันอาจจะบอกว่าเจอ mullion อะไรก็ remove ไปก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะลองปรับให้มันเป็น slope นิดหนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วผม trim ออก ตอนนี้ผมทำให้โปรไฟล์ของผนัง Curtain Wall เนี่ยมันเปลี่ยนรูปไปนิดหน่อยนะครับเอาประมาณตรงนี้แล้วกัน แล้วผมก็ finish ไป จะสังเกตเห็นว่าตัวผนังเนี่ยด้วยความที่เราเขียนผนังยาวตลอดแนวใช่ไหมผนังก็จะฝังอยู่นี้ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าเกิดผนังมันเป็น slope ล่ะ เกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะทำแบบเดิมนะฮะ ผมจะเริ่มต้น ผมจะ undo ตรงนี้ไปก่อน undo ไปนะครับ แล้วผมเอาผนัง Curtain Wall นี้ออก delete ไปก่อน ตอนนี้ผนังมันเรียบธรรมดาใช่ไหมครับ ผมก็จะลองเขียน Curtain Wall ลงไปเหมือนเดิมนะครับ ผมเขียน Curtain Wall ลงไปอีกรอบนึงนะครับ เท่าเดิมนะครับ เสร็จแล้วผมจะลองเปลี่ยนผนังเป็น slope ดูนะครับ control click อ่าโอเค ตอนนี้ผมจะเห็นว่าผมมีผนัง cross section เป็น vertical นะครับ ถ้าผมจะลองเปลี่ยนมันเป็น slant ใส่ไปสัก สิบ องศา ลองดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผนังทั้งคู่มันเอียงนะครับ แต่ไอ้เรื่อง embed ที่ว่าเนี่ยมันหายไปแล้ว เราจะแก้ยังไงดีนะครับวิธีก็คือถ้าเราคลิกที่ผนังตรงนี้นะครับ คลิกที่ Curtain Wall นะครับ ผมอาจจะ edit profile มันลองดูนะครับ แล้วผมขยับตัวนี้ขึ้น แล้วเสร็จแล้วผม finish ไปนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันตัว Curtain Wall ผมแก้ไปแล้วให้มันเหลือน้อยลง แต่มันยังคงมองไม่เห็นนะครับ กรณีนี้เราจะทำยังไง กรณีนี้เราทำได้โดยการ edit profile ของผนังอีกรอบนะครับ โดยการที่ไปคลิกที่ผนัง แล้วผมเลือก edit profile แล้วผมต้องผนังเนี่ยผมต้องหลบเองนะครับ เนื่องจาก default มันเป็น center ใช่ไหมครับ ผมก็เขียนผนังประมาณ center ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมาตรงๆนะครับ แล้วก็ลากอีกเส้นหนึ่งจาก intersect ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ไปตัดที่นี่ เสร็จแล้วผมก็ trim ทิ้งนะครับหนึ่งโอเค เสร็จแล้วผม finish ไป คราวนี้ผมก็จะได้แบบนี้นะครับ หมายความว่าผนังผมก็จะ embed เข้าไป จริงๆไม่เรียก embed หรอก ถึงแม้ว่า default มันจะ embed นะครับ แต่ว่าอันนี้เราต้องแก้ manual นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราสามารถจะแก้ไขปัญหาลงไปบนผนังเอียงนะครับ ทีนี้มาดูผนังที่มันเป็น taper บ้าง ปัญหาเดียวกันเลยนะครับ สมมติว่าผมเอาตัวนี้มาแล้วผมเปลี่ยนจาก slant เป็น taper นะครับ อ๋อ ลืมไป ผนังตัวนี้ผมไม่มี variable ผมแก้นิดนึงแล้วกันนะครับ edit แล้วผมแก้ตัวนี้เป็น variable นะครับ โอเค โอเค แล้วคราวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น taper ได้แล้วอ๋อ ผนังผมมี edit profile ผมต้อง reset ก่อนขออภัยนะครับ แล้วเสร็จแล้วผมเปลี่ยนเป็น taper นะครับ เอาล่ะ มี slope สักใช้ ห้า องศาแล้วกันนะครับ ห้า องศา ห้า องศา apply ผม delete นี่ทิ้งไป ตอนนี้ผมมีผนังเป็น taper ผมจะลองเขียน curtain wall ซ้อนไปบนนี้ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น curtain wall นะครับ โอเค ผมก็เขียนจากตรงนี้ไปมาบน คลิกนะครับ ดูใน ทรี ดี เราจะไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันซ้อนอยู่ข้างใน ถึงแม้มันจะเป็น embed ก็ตามนะครับ วิธีการเหมือนเดิมนะครับ ผมคลิกที่ผนังตรงนี้แล้วผม edit profile มัน ตอนนี้อยู่ที่พื้น ผมยกขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เอาประมาณตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ต้องทำเอียงแล้วกัน โอเคไปก่อน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็ยังมองไม่เห็นใช่ไหมครับ ปัญหาคือว่า taper มันไม่มี edit profile นะครับ ถ้าเราพอจำได้ในคลิปที่ผมพูดเรื่องเรื่อง wall ที่เป็น taper ใช่ไหมครับ ในกรณีนี้เราต้องใช้ wall opening มาช่วยนะครับ ผมก็เลยจะใช้วิธีนี้ ผมเขียน wall opening นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้ โอเค ผมอาจจะคลิกไม่ค่อยถูกตำแหน่งเท่าไหร่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็ไปที่รูปด้านแล้วกันนะครับ แล้วผมก็คลิกที่ตัว opening ตัวนี้นะครับ แล้วก็ move มันขึ้น แล้วก็ขยับมา นี่อาจจะเลยไปนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ผมก็จะได้ตัวผนัง Curtain Wall ซึ่งวางอยู่ใน Taper Wall ได้นะครับ แต่อันนี้ต้องใช้เราใช้ Edit Profile ไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้ตัว Wall Opening มาช่วยเอาละครับ ตอนนี้ก็จะก็เริ่มเห็นวิธีการที่เราจะใช้ในการจัดการพวก Curtain Wall ให้มัน embed ลงไปบนบนผนังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vertical ธรรมดา slant หรือในกรณีที่มันเป็น taper ก็ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ